มาแล้วครับ โอ้ยเรือเล็กแต่ใจได้ ว้าวเจ๊ดูครับ โอ้โหใครตามลำนี้ซวยชิบหายดูคลื่นเงี้ยดิโอ้โห ลากคลื่นมาดูดิดูดิ ใครตามมาแล้วป๊อกเด้งเลยครับ ดูดิดูก็ลากคลื่นไปนะ โอ้โหแต่เขาก็ไปกันได้ฝีมือฝีมือ ฝีมือจริงครับ นี่